ในปีที่แล้วเรียกได้ว่าเกมแนวสยองขวัญอินดี้ออกมาเกลื่อนเว็บไซต์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแนว fan-made หรือเกมที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง แต่ให้พูดถึงเกมสยองขวัญอินดี้ที่มาแรงที่สุดแล้วก็คงหนีไม่พ้นเกมนี้เลย Ultimate Custom Night เป็นผลงานของชุดใหม่ของ Scott Cawthon ของไตรภาคจบของ Five Nights at Freddy แต่ว่าในคลิปนี้เราไม่ได้มาทำเกี่ยวกับ Five Nights at Freddy แต่เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ปี 2018 ที่เกมหลอนที่ผมยกให้เป็นม้ามืดแห่งปีเลยครับผม ไปดูกันว่าคือเกมอะไร คุณเคยดูหนังเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดหรือเรื่องอาถรรพ์ในป่าไหมครับ คุณเคยไหมครับ เวลาเดินเที่ยวป่า หรือเราไปเข้าค่ายในตามป่า เราคิดเสมอว่าในป่านี้มันจะมีอะไร ในป่านี้มันมีตำนานเรื่องเล่าอะไรหรือเปล่า ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยตั้งแคมป์ในป่า และเวลาถึงตอนช่วงกลางดึกทุกคนก็จะนั่งล้อมวงในกองไฟ และจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับสยองขวัญนั่นเอง คงหนีไม่พ้นผีสางนางไม้ สัตว์ประหลาด หรือสิ่งมีชีวิตลึกลับ และก็แม่มดครับ พอผมพูดถึงเรื่องแม่มดแล้ว ผมนึกถึงหนังเรื่องนี้ไม่ได้เลยครับผม เป็นหนังที่เรียกได้ว่าจุดกำเนิดของแนว footage เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ The Blair Witch Project นั่นเอง ในเรื่องของ Blair Witch Project เกี่ยวกับ 3 นักศึกษาจากมองโกเมรีทั้ง 3 คนนี้เขาต้องการที่จะถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับแม่มดแบร์นั่นเองนะครับ พวกเขา 3 คนก็เลยตัดสินใจเข้าไปในป่าที่เป็นตำนานแห่งแม่มดแบร์นั่นก็คือป่าแห่ง Black Hill นั่นเอง และก็เกิดเรื่องกับพวกเขาจนได้ครับ ทำให้คนที่ดู The Blair Witch Project ตั้งคำถามครับว่าตัวละครในหนังเรื่องนี้จะรอดตายหรือเปล่า เพราะตอนจบตัดได้แบบค้างคามากๆเลยก็ว่าได้เลยนะครับ และหน้าตาของเจ้าแม่มดแบร์มันหน้าตาเป็นยังไงทำให้หลายๆคนตั้งปริศนานี้ตั้งหลายปีจนกระทั่งในปี 2016 ครับ ก็ได้เกิดภาค 2 ของ The Blair Witch Project ขึ้นมาในชื่อ The Blair Witch หนึ่งปีผ่านไปก็ได้มีหนังที่ให้อารมณ์เดียวกับ The Blair Witch เกิดขึ้นมาและฉายใน Netflix นั่นเองครับ ทำไมหลายคนสงสัยครับว่าเอ๊ะทำไมต้องเกริ่นถึงหนังก่อนล่ะไหนบอกพูดถึงเกมไงและนี่นะครับสิ่งที่ผมจะบอกมันมีเกมที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันได้อารมณ์เกี่ยวกับ3หนังที่ผมพูดมาเลยก็คือเกมนี้เลยครับ Do you copy สำหรับผมแล้วเกมนี้ยกให้เป็นเกมแนวสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดในปีนั้นเลยก็ว่าได้ถ้าเทียบกับเกมอื่นๆที่ออกมาเกลื่อนตลาดอะไรพวกนี้โอ้โหเกมนี้แม่งแดกขาดจริงๆครับหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเกริ่นหนังอ่ะก็อย่างที่ผมบอกไปครับมันคือเกมที่ให้ feel เหมือน3หนังที่ผมได้เกริ่นเอาไว้เลยตั้งแต่แรกเลยครับว่ามันได้ feel อย่างนี้จริงๆตอนผมหยิบเกมนี้มาเล่นและ live stream ในช่วง Stranger Things เนี่ยผมรู้สึกว่าบรรยากาศของเกมนี้เนี่ยมันเหมือนหนังที่ผมเคยดูเลยว่ะโดยเฉพาะ monster ในเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหแต่ละคนนักท่องเที่ยวเห็นเนี่ยเรียกได้ว่าสเก็ตไม่เหมือนกันด้วยบางทีเป็นหมีบางทีเป็นกวางบางทีเป็นค้างคาวอะไรพวกเนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันตัวเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยทำไมมันมีรูปร่างไม่เหมือนกันเลยวะและที่สำคัญก็คือยิ่งฉากตอนที่ monster ตัวนี้มันเดินป่าอะไรใช่ไหมมันทำให้เราคิดหลายอย่างเลยว่าเฮ้ยแม่งน่าจะตัวใหญ่ว่ะเพราะเวลาแม่งเดินเนี่ยเสียงเท้าแม่งดังมากตึงตึงตึงหรือตอนแบบมันเดินแหวกป่าเงี้ยโอ้โหต้นไม้แม่งแหวกเป็นทางอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วให้เราจินตนาการเลยว่าไอ้ชี่นี่ต้องตัวใหญ่แน่ๆเลยและประเด็นคือว่าไอ้บรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันดันไปเหมือน The Blair Witch หมดเลยถ้าใครเคยดู The Blair Witch ภาค 2 หรือไม่ก็หนังใน Netflix ที่ผมได้เกริ่นเอาไว้เนี่ยแม่งเหมือนเด๊ะๆเลยเว้ยเสียงเท้าเดินเสียงอะไรพวกนี้แม่งเหมือนกันมากเลยเว้ยและผมคิดเลยว่าเกมเนี่ยน่าจะเอาแรงบันดาลใจจากหนังบรรดาที่ผมพูดไปเนี่ยมาใช้เป็นประโยชน์แน่ๆเลยว่ะและแบบไม่ขนลุกจริงๆเว้ยกับการเป็นว่าฉากที่เราตายเนี่ยเราจะเจอ Ghost Man มาโผล่หน้าประตูครับแล้วเราก็ตายทันทีเลยนะฮะแต่ถ้าเทียบกับ The Blair Witch แล้วเนี่ยหน้าตาเนี่ยกว่ากูจะได้เห็นหน้าแบร์เนี่ยแม่มดแบร์เนี่ยต้องปี 2016 อ่ะถึงกูจะได้เห็นแบบ อาจจะไม่ชัดแต่ข้อเบลอๆอ่ะประมาณเนี่ยอย่างน้อยเห็นแค่รูปร่างมันนะว่ามันเป็นยังไงเข้าใจป่ะถึงแม้หน้าไม่ชัดแต่กูขอได้เห็นรูปร่างมันก็พอตั้งปี 2016 อ่ะมึงคิดดูกูกะจะได้เห็นแม่มดแบร์ไอ้เหี้ยนานยิบหายตั้งแต่ภาคแรกมันออกอ่ะและเกมนี้ครับมันให้เราช่วยนักเดินป่าที่หลงทางครับโดยการบอกเส้นทางว่าเส้นทางไหนปลอดภัยเส้นทางไหนไม่ปลอดภัยและที่สำคัญคือว่าเกมนี้เราต้องฟังตัวละครนักเดินทางในป่าพูดด้วยคำว่ามันพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างนะฮะยิ่งเราจำบทสนทนาของตัวละครนักท่องเที่ยวเดินป่าได้เนี่ยเราจะสามารถจบเกมได้แบบ easy money เลยก็ว่าได้แต่เกมนี้มีฉากจบหลายแบบมากนะฮะบอกก่อนและที่สำคัญเกมนี้เนี่ยเวลาเราช่วยตัวละครนักเดินป่าเนี่ยใช่ไหมบรรยากาศของเกมมันก็ทำให้เราคาดเดาไม่ได้เลยว่าไอ้สิ่งที่มันจะเจอเนี่ยมันคือจะเจออะไรหมีนั่นคือสัตว์จริงๆหรือเปล่าหมี หมีนั่นคือมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะบางทีมันก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนที่เดินป่ามันก็สเก็ตเกี่ยวกับหมีเดินสองขาและมีรูปร่างไม่ใช่เหมือนหมีมันทำให้เราคิดหลายอย่างว่าไอ้ที่มันพูดเนี่ยหมีแน่ๆเปล่าวะแล้วยิ่งเป็นเสียงกวางร้องตามแบบช่วงแบบจังหวะแบบมันร้องแบบในบางช่วงเนี่ยทำให้เราคิดหลายอย่างว่าเฮ้ยกวางเนี่ยที่มาร้องเนี่ยไม่ใช่กวางหรือเปล่าหรือมาเลียนเสียงเป็นกวางวะหรือเสียงนกเสียงอะไรพวกนี้เนี่ยที่เป็นเสียงสัตว์เนี่ยเราคิดเสมอว่าเฮ้ย มันเลียนแบบเสียงสัตว์หรือเปล่าเพื่อให้เราตาใจอะไรพวกนี้เพื่อให้เราพานักท่องเที่ยวไปหาจุดนั้นที่มีเสียงอาจจะเช่นบางที่มีเสียงกวางใช่ไหมและเราพานักท่องเที่ยวไปเจอเสียงกวางสุดท้ายตายห่าอ้าวเหี้ยอะไรวะแต่ทั้งเราคิดว่าเฮ้ยเสียงกวางนั้นน่ะ มันจะปลอดภัยเพราะไม่มีหมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่กลับกลายเป็นว่าอ้าวตายซะงั้นเอ้ากูผิดอะไรเนี่ยเอ้าอ๋อมันอาจจะหลอกเป็นกวางก็ได้มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนคำคำหนึ่งที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆก็คือหมาป่าปลอมตัวเป็นแกะใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่า ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นปลอมตัวเป็นสัตว์ล่ะแล้วก็ทำเลียนแบบเสียงร้องนั่นน่ะเอ้าไอ้เหี้ยก็เท่ากับว่ากูเดินไปหาแทรปมันโง่ๆเลยเกมนี้มันเลยทำให้บรรยากาศรอบๆตัวเนี่ยมันไว้ใจไม่ได้เลยเว้ยไว้ใจได้แค่ไฟในหอคอยนี่แหละนะครับหอคอยเฝ้าสังเกตการณ์นี่แหละกับ คนที่หลงป่านี่แหละนักท่องเที่ยวที่หลงป่านี่แหละที่ไว้ใจได้มีอยู่แค่2อย่างนี่แหละเว้ย ที่เหลือคุณแค่ทำให้ยังไงให้นักท่องเที่ยวเดินป่าเนี่ยรอดแค่นั้นเองเว้ย ต้องคอยบอกเส้นทางที่ปลอดภัยเส้นทางหลีกเลี่ยงจุดที่อันตรายอะไรเงี้ยโอ้โหคุณเอ๋ยมันเหมือนความกดดันอ่ะเหมือนคุณไม่ใช่ฮีโร่แต่คุณต้องมาแบกหนึ่งชีวิตอ่ะเพื่อให้รอดอ่ะอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยยกให้เกม Do You Copy คือเกมม้ามืด 2018 นั่นเองครับหลายคนอาจจะมีเกมม้ามืดในส่วนตัวของตัวเองแล้วแต่ผมยกให้เกมนี้แม่งอย่าให้มีภาคต่อสัสๆละอาจจะลงขาย Steam ก็ได้กูรอซื้ออ่ะหรือแม้ว่าเนื้อเรื่องอาจจะไม่ต้องปะติดปะต่อกันก็ได้แต่ขอให้เป็นเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับป่าแต่ละประเทศอะไรเงี้ยแต่ละตำนานเนี่ยผมว่าดู work นะในภาคแรกอาจจะเป็นตำนานเกี่ยวกับ Ghost Man ภาค2อาจจะเกี่ยวกับแม่มดอะไรเงี้ยผมว่าดู work นะไม่ต้องปะติดปะต่อแต่เล่าเรื่องตำนานเนี่ยให้มันดูคุ้มอย่างนี้ดู work นะได้ที่เหลือเป็น gameplay เลยก็ได้ มันเพราะว่าเรื่องป่าเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะให้เราสามารถต่อยอดได้ครับถ้าเกิด Do You Copy มีภาค2และลง Steam ด้วยผมเนี่ยจะซื้อแน่นอนครับและจะเล่นกันให้ดูแน่นอนครับผมแต่รู้สึกว่าข่าวคราวจากผู้สร้างเกมนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ Do You Copy ภาค2เลยนะก็รอกันต่อไปในปีนี้นะครับโอเคใครคิดยังไงเกี่ยวกับเกม Do You Copy ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยแล้วกันนะครับใครที่มีเกมดวงใจในปีที่แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่าเป็นเกมอะไรที่แบบว่ารักสุดๆอ่ะเป็นเกมเดียวที่รักสุดๆทำให้รู้สึกว่าบรรยากาศเหมือนหนังการ์ตูนอะไรพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยแล้วกันนะครับสำหรับผม Do You Copy ถือว่าเป็นเกมม้ามืดที่ให้อารมณ์แบบเดียวกับ The Blair Witch เลยสำหรับใครที่ยังหาหนังหลอนๆดูแล้วก็ The Blair Witch ภาค 1 กับภาค 2 แน่นอนครับผมแนะนำให้ดูเลยครับเป็นแนว footage นะฮะอาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับผม ลองไปหาดูกันนะครับขอขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับสวัสดีสวีดัตบ๊ายบาย บูยา